อั้ม พัชราภา เคลียร์ปม อันฟอลโล่ ไฮโซพก เลิกแล้วกลัวอายตอนไล่ลบรูป ได้เวลาเคลียร์อั้ม พัชราภา พูดครั้งแรกถึงกรณีข่าวดราม่าอันฟอลโล่อินสตาแกรมของหวานใจไฮโซพกประธานวงพรประภา จนหลายๆคนสงสัยถึงสถานะความสัมพันธ์ว่ายังดีกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งสาวอั้มอธิบายว่าที่ อันฟอลโล่ ไอ จี คืออันตั้งแต่ปีที่แล้วที่ทะเลาะกันไม่ได้กดติดตามแล้ว ติดนิสัยเหมือนเด็กเวลาโมโหจะอันฟอลก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งเลิกกันก็จะจบกันไป จะไม่ได้ต้องมานั่งบล็อกนั่นไล่ลบรูปคู่หรืออะไรเพราะเราอายคน ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้ก็แทบไม่ได้เจอกันอยู่บ้านเล่นเกม เจอกันทางออนไลน์มากกว่า ทุกทุกอย่างอย่างเรื่อยๆโมเมนต์หวานไม่ค่อยมี ส่วนเรื่องสร้อยที่ใส่อักษรตัว เอ ก็เป็นชื่อตนคืออั้มและตัว พี คือพัชราภาไม่ใช่หมายถึงไฮโซพก เรื่องที่ฝ่ายชายแซวฉากเลิฟซีนกับมิกว่าจูบมันเลยนะ ก็ไม่ได้หึงหวงอะไร แซวกันขำๆมากกว่า เรื่องละครเรื่องต่อไปก็มีอยากเล่นอีกแล้ว ก็รอดูกันต่อไปทางช่องส่งบทมาให้ดูเรื่อยๆ แนวที่ชอบอาจเป็นบทเบาๆ ไม่ต้องดราม่าหนัก หรือเครียดมากอยากได้แบบเบาสมองแต่ต้องมีอะไรให้เราด้วย